สเปคมือถือสำหรับเล่นเกม Call of Duty Warzone Mobile เรามาดูสเปคขั้นต่ำสำหรับระบบ Android กันก่อนนะครับ แรม 4 กิก พื้นที่ในการติดตั้งเกม 4 กิก และระบบ Android ขั้นต่ำคือ Android 10 ขึ้นไปนะครับ ส่วนชิปที่ต้องใช้ในการเล่นเกมขั้นต่ำ Snapdragon 730G หรือ Kirin 1000 หรือ Helio G98 หรือมือถือที่ใช้ Exynos 2100 ครับ ต่อไปคือสเปคแนะนำสำหรับ Android นะครับ แรม 6 กิก พื้นที่ติดตั้งเกม 4 กิก Android เวอร์ชัน10 ขึ้นไป ส่วนชิปที่ต้องใช้ในการเล่นเกมนี้คือ Snapdragon 865 ขึ้นไป Kirin 1100 ขึ้นไป MediaTek Dimensity 700U Exynos 2200 ขึ้นไป เพื่อนๆ คนไหนสนใจเกมนี้ก็ลองพิจารณาดูได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า